สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าเกิดหยังขึ้นน้อกับอีหลาอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงน้อครับ ยินดีนำบ่ เออมื้อนี้มีความรู้สึกว่ายินดีกับอีหลาเนาะได้ยินข่าวว่า เออมาไล่อีหลาปิดวงเนี่ยตอนนี้ ถึงลานแล้วครับลานแตกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ดีน้ำหลาย ดีน้ำใจเอยดีดีกับอีหลาหลาย โอ้ยผมก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง เห็น พ่อกรรชัย เออคลิปปอนใช่เนาะ โอ้ยผมก็ตื่นเต้นไปนำเว้าเว้าก็บ่ถึงเด้อนี่ <laughs> เว้าก็เว้าผิดเว้าถูกคือกันเด้อเนี่ย <laughs> บ่น่าเชื่อเนาะครับพี่น้องขนาดบ่ทัน ได้เหลือเวลาอีกตั้งเดือนหนึงแล้วนะตอนนี้ทะลุล้านแล้วครับล้านแตกแล้วครับพี่น้องโอ้ยผมว่าในดีมดีถึงมือนั้นนะสองล้านแท้เลยกว่าจะไปถึง ยี่สิบเก้ามิถุนาเนาะโอ้ล้านล้านผมว่าสองล้านนะผมว่าสองล้านแท้ครับพี่น้อง จังใดก็ดีใจครับอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ มันจักสิว่าจังใดเนาะมันไอ้ เอฟ ซี อีหลาก็คือแบบว่าสนับสนุนอีหลาอีหลีเบิ่งแบบ ฮักอีหลาอีหลีนะครับพยายามซอยกันโอนเงินโอนมาไล่มาให้อีหลาจังซี่เนาะ มีแต่คนแบบฮัก นี่แหละครับบ่เคยเห็นผมบ่เคยเห็นมันเป็นจังซี่เพราะเสือครับพี่น้องตั้งแต่ผมก็บ่เคยเบิ่งหมอลำนำเนาะว่าแต่เห็นอยู่เขาได้บ่ไล่มาไล่น่ะแต่เขาก็บ่ได้ซุมื้อคืออีหลา อีหลานี่ได้ซุมื้อได้มื้อละโอ้ สองสามหมื่นเนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อแน่ก็เป็นแสน มื้อแน่เป็นสี่ห้าแสนจังซี่เนาะแต่มื้อแล้วนี่นี่ตอนนี้ก็มาไล่ปิดวงก็ได้ล้านหนึงแล้วครับพี่น้องเอ้ยไอ้มือนั้นผมว่าดีมดีบอสโจก็สิให้อีกแล้วจากสไดบ่ฮู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละก็ฮก็คือมันรู้สึกว่าดีใจกับอีหลาก็เลยอยากมาเว้าอยากมาคุยให้ เอฟ ซี อีหลา อุ๋งอิ๋งได้ฟังนำก็จังใดก็มาเบิ่งของผมได้เด้อครับพี่น้องมากดไลค์กดแชร์ให้แน่ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือ ไอ้ คนที่ซอยประคองอีหลาขึ้นเนี่ยเนาะตอนมีขึ้นก่อนนะที่ว่าไอ้มีคนตีกันนะนะพี่น้อง โอ้ยซื้อว่าน้องยกสิครับน้องยกไอ้ปิยพรนี่น้องยกกันน่ะน้องยกสองเขาเอ่นว่ายกสองนะครับพี่น้อง โอ้ยนี่ก็ ปลื้มใจครับเอ น้องยกคือกันนะครับพี่น้องเพราะหยังครับ คือแต่ละคนเนี่ยมีแต่โอนมาไล่มาให้ น้องยกกันหลายคนเลยครับพี่น้องคนแรกกับพันหนึ่งอ่ะตั้งแต่ ไอ้บ่าวตุ้ยเอามาให้เสร็จแล้วก็ พอนอนจังซี่เนาะพอนอนก็เอามาให้อีกนี่ก็ ทางไอ้อีหลาก็เอาไปให้อีกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโอ้ยเอามาให้นะมันน้ำใจ ดนหลาอีหลี <coughs> โอ้ยหัวก็เว้าแบบคัดๆเนาะพี่น้อง คือเห็นแล้วมันมีความสุขนำเนาะมีความสุขกับอีหล่าที่มีคนคอยเบิ่งคอยประคองจังซี่มันดีดีใจนำหลายนี่ล่ะเขาเอิ้นว่า เฮ็ดดีได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดดีได้ดีอะแบบ ใครไปเฮ็ดดีกับอีหล่าเนี่ยสิได้ ได้ดีอยู่เรื่อยเลยสิได้เงินได้ทองเข้ามาจังซี่ล่ะก็คือพ่อกรรชัยจังซี่เนาะแล้วก็พ่อนนท์จังซี่เนาะก็หลายๆคนนี่แหละก็เอ ทั้ง วงนะครับที่เฮ็ดดีกับอีหล่าเนี่ย นี่แต่เงินมีแต่ทองเขาไหล ไหลเข้าหาจังซี่เนาะแต่ละคนเห็นบ่ครับเอ่อหมอลำแต่นักร้องแต่ละคนนี่คนใดที่ว่า เฮ็ดดีกับอีหล่าเนี่ยสิได้เด้อนะครับเบิ่งนะครับที่คนถ่าย YouTube ก็คือกันนี่นะครับคันเฮ็ดดีกับอีหล่านี่โอ้ยถ่าย YouTube ก็สิมีคนมาเบิ่งมีคนมา แย่งกันสู่คนเอาโลดแต่ละคนเนี่ยเบิ่งนะครับโอ้ย ผมน่ะปลื้มใจกับ เอฟ ซี อีหล่าแล้วก็กับอีหล่านำที่มีคนฮักคนแพงจังซี่เนาะแล้วก็ เอฟ ซี ก็ ฮักอีหลีนี่ล่ะครับเขาเอิ้นว่าฮักบ่มี บ่มีแบบว่าสิ จังไดล่ะผมก็บอกว่าถือคือกัน <laughs> มันก็คือมันมีความรู้สึกดีๆแหละครับพี่น้องความรู้สึกดีๆกับ เอฟ ซี กับเออีหล่าเท่านั้นล่ะเฮ็ดหยังก็คือ เฮ็ดหยังก็มีแต่คนฮักคนหอมมันสิ อันนี้ก็เบิ่งได้ครับไปเดี๋ยว โอ้ยยังติดปากยังกระเด็นเข้าปากพี่น้องเอ้ยบอกไปนำแต่ว่ามีของกระเด็นเข้าปากนำแม่ง <laughs> จังใดก็คอยติดตามอีหลาไปเนาะเบิ่งอีหลาไปเรื่อยๆคอยสนับสนุนอีหลาไปเนาะนี่ก็ผมก็ได้ ไปโหวตให้อีหลามื้อนี้ก็ไปโหวตให้อีกห้าร้อย มื้อนั้นก็พันมื้อนี้ก็ห้าร้อยเดี๋ยวเหลืออีกห้าร้อยก็ยังอ่ะ น่าสิได้ประมาณ สองพัน ครับ โหวตให้อีหลา สองพัน คะแนนประมาณนี้นั่นล่ะรวมรวมนั่นแหละรวมเบิ่งแล้วเดี๋ยวโอ้ยมีโอกาสหลายอยู่ครับพี่น้องจังใดก็ซอยๆกันไปโหวตให้อีหลานำเด้อครับเด้อจังใดก็เฮาก็ฮักอีหลาเนาะ ฮักอีหลานำกันใน เอฟ ซี นำกันก็คอยไปสนับสนุนคอยไปโหวตให้อีหลาให้อีหลาได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ คือได้รางวัลน่ะล่ะได้ รางวัลที่ไอ้ ที่รายการทางรายการเขาจัดขึ้นมาเนาะแต่ตอนนี้บ่ต้องย้านครับอีหลาดำนำโด่งเลยครับอีหลานำนำตลอด ตั้งแต่เปิดออกมาก็นำแล้วโอ้ยจังแม่น มีความสุขหลายที่ได้เฮ็ดแล้วได้ฮักแล้วก็ มันได้เห็นเนาะว่าเออสู่คนน่ะมีแต่ฮักแพงกันมีแต่คอยสนับสนุนอีหลาจังซี่มัน เบิ่งแล้วก็มีความสุขนำกัน เออนี่ก็มื้อนี้ก็เล่นอยู่ไสล่ะครับมื้อนี้เล่นอยู่อุบลดีครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ไปอุบลเนาะ เห็น อีหลาก็ ไปแล้วก็เห็นมี เอฟ ซี อีหลามาอีกบ่ มีมีมาบ่มื้อนี้ผมผมเห็นบ่วะ แวบๆ อยู่บ้านก็เอออยู่บ้านก็ เอฟ ซี ก็มาหาหลายแล้วครับ แต่มันไปไสก็เจอแต่ เอฟ ซี ล่ะ มันยอมรับว่าคนฮักคนแพงอีหล่าอีหลี จังไดก็เฮาก็คอยสนับสนุนคอยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหยังหลายก็มาดีใจนำกับไอ้ มาลัยล่ะล้านแตก ไอ้มือปิดวงนะครับ มาดีใจนำก็อยากมาเว้ามาจานำกันกับพี่ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนำกันเนาะ จังไดก็คอยมากดไลค์กดแชร์กดให้ผมในเด้อพี่น้อง ยังไงก็คอยมากดไลค์กดแชร์ให้แน่ก็สนับสนุนเพราะว่าของผมเนี่ยช่วงเนี่ยที่บ่มีคนเบิ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าผมไปติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ผมไปเอาลงตอนตอนแรกๆที่ผมบ่ค่อยฮู้นั่นล่ะผมก็เอาลงไปมันก็เลยกลายมีติดลิขสิทธิ์หลาย ก็ตอนนี้ก็เอาออกเบิ่งเมื่อละล่ะแล้วก็ค่อยเบิ่งแต่ก็คือเท่ากับว่าเริ่มต้นใหม่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าคนเก่าๆที่ก็ติดตามไว้มันก็บ่ได้บ่ได้เป็นเด้งต่อนะเพราะว่ามันลิขสิทธิ์มันปิด กันตั้งแต่รอบคุณแล้ว ตอนนี้ผมก็ต้องหาจังไดก็คนใหม่ๆมาเบิ่งก็กดติดตามกดแชร์แน่เด้อครับพี่น้องสิได้ให้ผมได้มีรายได้แน่ เพราะว่า สิ้นปีนี้รถผมก็หมดแล้วอายุแล้วเนาะขับรถแท็กซี่บ่ได้แล้วก็กะสิว่าคัน มีรายได้ก็สิได้แล่นไป ตามอีหล่าอีหล่าไปไสก็สิได้ไปถ่ายกับอีหล่าไปเรื่อยจังซี่เนาะครับพี่เนาะ จังไดก็คอยกดติดตามกด ไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่อยากเว้าหยังหลายครับ เจ็บคอว่าซั่น <laughs> สวัสดีครับ